สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับผม วันนี้อยู่กับ หลวงวุฒิ สตอรี่ครับ กับวันนี้ก็พาทุกคนมาเลย ต่างข้าวสวนครับผม ช่วงนี้คนตกครับ ต่างก็ลำบากครับผม ต่างน้ำจาก ดิน เป็นร่องเป็นลุ่มมาแล้วครับผม ช่วงนี้ก็ ต่างได้ก็ลำบากกับผมตกน้ำยางน้ำเลย กับมาเลยต่างกับผม ก็เป็นลุ่มเป็นบ่อมาแล้วกับผม ก็มี ต่าง ให้รถวิ่งอยู่นิดเดียวครับผมเต่า เต่ารถเหลืองกับ รถยนต์นี่ก็ขึ้นไม่ได้แล้วครับ รถเครื่องก็ มีทางให้วิ่งอยู่นิดนึงครับผม ทางซ้ายทางขวาครับผม ถ้าวิ่งพลาดนิดเดียวก็ คือพลัดนะพลัดหลงเลยครับ พลัดกู้ ครับ ก็เป็นโคกนะครับตรงนี้เป็นโคกเป็นลูกควนอยู่ครับ ครับด้านนี้ก็เป็นกู้นะครับ จะรอรถรอเลยปลาดลงไปก็ปลาดกู้ครับผม ทางนิดเดียวครับผมทางนี้ทางลำบากมากครับ น้ำจักเป็นหลองมาแล้วครับน้ำแทงดิน เป็นหลองมาแล้ว ครับ ก่อนนี้ตึง ต้นน้ำก็ ก็ไล่เม็ดนะครับประมาณ สี่ห้าร้อยเม็ดนะครับ ช่วงนี้ก็ลำบากอยู่ จนถึงเก้าส่วนนะครับ กับนี้ก็ตั้งลง ครับนี่ก็ขึ้นไหมครับ ขึ้นโขกขึ้นควนขึ้นไปครับตรงนี้ ครับ น้ำก็จากดินลงมา เป็นหนองหมดแล้วครับ มีเตา อ่า ทางรถเครื่องวิ่งนิดเดียวครับ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เป็นหนองทางซ้ายทางขวาครับผม น้ำจาก ดินลงหมดแล้วครับ กี่ยับไม่ได้นะครับรถเครื่อง ปลาดนิดเดียวกับผมลมเลย ครับ ผมก็ขี่รถขึ้นไปจอดไว้ข้างบนครับลงมา ใต้ให้เปื่อนๆทุกคน เอฟ ซี ได้ชมกันครับ นี่ก็เป็นคู่นะครับ เป็นร่องน้ำครับยังได้ตรงกลางนิดเดียวครับผม ทางรถเครื่องวิ่งครับ ครับ เนี่ยก็คือทางเข้าสวนครับผมลำบากมากกับช่วงนี้ ช่วงฤดูฝนครับ ก็ทางแบบนี้จนถึงสวนนะครับ ประมาณก็กิโล กิโลว่าๆนะครับ กับก็เข้าไป จุดนู้นนะครับ อย่างกิโลว่านะครับต่อถึงสวนยางครับผม ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม